วันนี้เราก็จะมาดูพระ สมเด็จ อีกหนึ่งองค์นะครับเนาะ ถ้าเรามองดู ดีๆเราจะเห็นฐานล่างสุดนะครับฐานที่3นะ เป็นตัวเลขลางๆหลายท่านอาจจะ ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับนะ นี่ครับพระองค์นี้ เห็นไหมครับ 2408 เขามีการประทับไว้ว่าสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2008 2408 พูดผิดขออภัย เนี่ยครับ แต่ทีนี้ก็ เราดูไปเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับเนาะ การดูพระไม่ใช่ว่าดูปุ๊บเรามั่นใจว่า ไอ้เขาบอกว่าแท้เราก็แท้ไม่ได้ครับเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู ขยายเนื้อให้ดูครับผม เราก็มาดูกัน ครับผมว่า พระองค์นี้จะง่ายสำหรับ ในการดู พระที่อาจารย์หลายๆท่านได้สอนไว้ว่าพระจะต้องมียุบยับแยกย่น พระองค์นี้ จะมีร่องรอยการยุบที่ชัดเจนมากครับผม นี่ครับเห็นตรงที่ผมชี้นี่ไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเนี่ย บริเวณตรงนี้พระจะมีรอยปริรอยแยกรอยอ้า ตรงนี้เขาก็จะนูนเด่นชัด ถ้าเราขยับลงมาเราเห็นซอกแขนตรงนี้ไหมครับ เนี่ย จะลึก อันนี้เขาเรียกว่าพระ ยุบ พระองค์นี้ไม่ใช่ว่ากดออกมาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกนะครับนะ พระองค์นี้ตอนกดออกมาก็เป็นพระปกติทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันนี่แหละ แต่ทีนี้พอผ่านการเล่าเวลาไปนานๆพระก็จะยุบ พระยุบนี่ก็คือเนื้อข้างในเนี่ยจะต่ำกว่าเนื้อข้างนอก ตรงไหนที่นูนๆสูงๆเขาก็จะคงที่ แต่ตรงไหนที่บางๆเขาก็จะยุบลง เนี่ยครับพระ ถ้าเป็นพระเก่าๆเขาก็จะมี พระสมเด็จครับ ทุกองค์แหละครับ เนี่ยเราดูดีๆเห็นไหมครับ อันนี้ของผมก็ขนาดว่าไม่ได้ใช้กล้อง 1000x นะ เนี่ยครับมวลสาร ธรรมชาติ เนี่ยพระจะ องค์นี้ยังสมบูรณ์มากครับเนี่ยคราบขาวๆที่เราเห็น ทั่วๆองค์พระเนี่ยนะครับ นี่แหละครับบางคนเขาก็เรียกคราบแคลไซต์แต่ถ้าถามผมเขาก็ ถ้าพูดให้มันเห็นภาพก็คือเขาก็เรียกว่า <laughs> ผมก็เรียกคราบหินปูน ผิดถูกประการใดก็แยกแยะนะครับเนาะ เนี่ยครับนี่ก็คือมวลสารเม็ดขาวๆเทาๆที่เขามองหากันเนี่ยแหละครับ พระองค์นี้จะเป็นพระองค์หนาใหญ่ล่ำ นะเห็นไหมครับเราสังเกตดูเส้นซุ้ม องค์นี้เขาเรียกว่าองค์จักรพรรดิ พระองค์จะหนาใหญ่ล่ำ เนี่ยครับ พระองค์นี้มีความสวยงามตรงที่ว่าพระยุบ เราเห็นไหมครับเนี่ยครับเม็ดสีฟ้าๆเนี่ย เม็ดอันนี้มันคล้ายๆมวลสาร ของว่านมงคลเนี่ยครับคล้ายๆเกสรดอกไม้ที่เขานำมาผสม นี่ครับ ดูพระสมเด็จก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยดูไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ยมวลสารกระจัดกระจายไปทั่วองค์พระ พระองค์นี้ถ้าใครอยากจะดูพระยุบ เนี่ยครับพระยุบจะมีความคมชัดลึก นี่ครับผม เนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเศษดำๆเนี่ยขาวๆในพระสมเด็จเนี่ยครับ ก็จะมี ก็จะทำถ้ามีแบบนี้ก็จะทำให้พระดูง่าย เห็นไหมครับเนี่ย ก็เป็นเม็ดขาวๆที่ เราหาเรา เขาบอกเขาสอนเนี่ยครับ พระองค์นี้เขาก็จะเขียนไว้ว่า2408ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พระองค์เนี่ยในซอกลึกๆก็ยังมีคราบ หลงเหลืออยู่เพราะว่าพระองค์นี้น่าจะ เก็บรักษามาอย่างดีและไม่ผ่านการใช้ เห็นไหมครับพระก็เนื้อพระก็ตามอายุก็จะ ครุครุคละคละมีหลุดมีล่อนมีกระเทาะ นะครับการมองพระสมเด็จเราต้องมองความเก่าให้ออก พระสมเด็จนี่ก็เหมือนเราดูคนแก่ คนแก่นี่ไม่ใช่ว่า ผิวพรรณเต่งตึงอะไรเงี้ยครับผิวพรรณก็จะเหี่ยวจะย่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูขอบข้างกันครับผม ก็ อย่างที่ผมเคยอธิบายไป เมื่อ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับพระสมเด็จ ไม่ว่าเราจะดู ยังไงซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยครับ เขาก็ต้องมีครับมวลสาร เห็นไหมครับ พระองค์นี้ถ้าดูดีๆจะมีรอยตัด เนี่ยจะเห็นเป็นเส้นลางๆลางๆเนี่ยครับ พระองค์นี้ก็เป็นการบ่งบอกว่า โอกาสที่จะมีความแท้สูงเพราะว่า พระเขามีร่องรอยของการตัด นี่ครับ เราเห็นไหมครับเนี่ย ร่องรอยของการตัดแล้วก็ มีหลุมมีบ่อ พระเนี่ยเวลาเราดูขอบข้างเนี่ยครับ ถ้าองค์ไหนที่ มีโพรงลึกๆเนี่ยมีหลุมมีบ่อมีโพรงลึกๆอย่างเงี้ยครับ หลุมบ่อนี่ก็จะต้องมนๆไม่ใช่ว่าคมกริบเหมือนของใหม่ๆก็ไม่ใช่นะครับผม เห็นไหมครับตรงที่แตกออกไปบิ่นออกไปเราก็จะเห็นเม็ดขาวๆในเนื้อพระ พระนี่ไม่ว่าข้างนอกข้างในเนื้อเดียวกันหมดครับผม นี่ก็คือ ไม่แน่ใจอาจจะเป็น มวลสารซุ้มกอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือการดูพระ สมเด็จโดยทั่วๆไป พระสมเด็จนี้ หมื่นองค์ก็ไม่เหมือนกันสักองค์บางองค์ก็แตกบางองค์ก็ยับ ย่นบางองค์ก็ แก่น้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็พยายามหา มวลสารบ้าง แล้วก็ความเป็นธรรมชาติ นี่ครับก็ขอให้ทุกท่านที่ ดูพระสมเด็จนี่ครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยของ ธรรมชาติเนี่ยพระพอกดเสร็จนานๆไปแล้วยุบ พอยุบไปปุ๊บเขาก็จะเกิดรอย ธรรมชาติ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงหัวเข่าเนี่ยตรง ซอกแขนเนี่ยครับ พระสมเด็จนี่ก็เหมือนพระเหรียญเราเนี่ยแหละครับ พระเหรียญก็คมชัดลึกพระสมเด็จก็คมชัดลึก ก็ขอให้ทุกๆท่านที่กำลัง อยากจะได้พระสมเด็จ แท้ๆสักองค์ก็ ศึกษาไปเรื่อยๆครับศึกษาไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปท้อไปถอยพระสมเด็จแท้ๆยังมีให้เราอีกเยอะครับผม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับขอบคุณ ที่ รับชมคลิปครับผม